Fast Auto Show Thailand and EV Expo 2023 เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ ที่ไบเทคบางนา เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับรถยนต์คันนี้ครับ BMW i7 หรือว่า i7 M60 คันนี้ติดตามมาชมครับ ท่านผู้ชมครับ รถที่ผมกำลังขับอยู่นี่คือรถยนต์ BMW i7 xDrive 60 M Sport แล้วก็เป็นตัว First Edition ความหมายก็คือเป็นตัวที่ออปชั่นน้อยที่สุดในรุ่นนี้ ราคาต่ำสุดภายในนั้นเนี่ยใช้คาร์บอนไฟเบอร์ตัดกับวัสดุในสีสันแบบที่เขาเรียกกันว่า Piano Finish Black คือสีดำเงาวับ ดูยุคอวกาศหน่อยๆ แผงหน้าปัดจอด้านหน้านี่ ถ้าใช้คำพูดแบบชาวบ้านบอกยาวศอกกว่าก็คือยาวน่าจะสัก2 ฟุตเศษๆ3 ฟุตเห็นจะได้ไม่ได้วัดจริงๆนะครับ คือต่อเนื่องกันเป็นพืชไปหมด ในส่วนของแผงหน้าปัดเฉพาะระบบที่เกี่ยวข้องกับการขับขี่ ก็จะอยู่ตรงด้านหน้ามองเห็นได้ง่ายนะครับ ทันสมัยมาก แล้วก็ในส่วนของเรื่องระบบปรับอากาศความบันเทิงอะไรก็อยู่ด้านซ้าย แล้วทุกอย่างก็เป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะครับ ด้านบนก็เป็น panoramic sunroof พวงมาลัยหุ้มหนัง เบาะนั่งทุกตำแหน่งก็ว่าได้นะครับ คือยกเว้นคนนั่งกลางที่เบาะหลังเท่านั้นเอง มีฮีตเตอร์ มีรูระบายอากาศ ในเรื่องของระบบนวด มีมาให้เสร็จสรรพ ส่วนจอที่ด้านหลังนั่นก็เป็นจอที่เขาเรียกว่า Theater Screen จอโรงภาพยนตร์ <laughs> 31 นิ้วนี่แม่ดูกันเพลินตาทีเดียวนะครับ เรื่องความสะดวกสบายความบันเทิงเนี่ยครบครันนะครับ BMW i7 หรือว่า i7 xDrive คันนี้เนี่ยเป็นรถขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive ครับ เป็น Electric All Wheel Drive ขับเคลื่อน 4 ล้อ กำลังของมอเตอร์ก็ถ้าวัดกันเป็นแรงม้าก็ 544 แรงม้า วัดกันเป็นกิโลวัตต์ก็ 400 กิโลวัตต์ ส่วนแรงบิดนั้นเนี่ย 745 นิวตันเมตร แล้วก็ชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยระยะทาง ที่สามารถวิ่งได้ก็อยู่ระหว่าง 590 ถึง 625 กิโลเมตร ก็ตีกันเอาตัวเลขกลมๆว่าวิ่งได้ 600 กิโลก็แล้วกัน นะครับโดยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ขนาดความจุ 105.7 กิโลวัตต์ชั่วโมง อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้เวลา 4.7 วินาที ความเร็วสูงสุดก็ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมขับอยู่ในเมืองการจราจรติดขัดนี่ ก็ขับได้คล่องตัวครับ 5 เมตรกว่าๆไม่ได้เป็นอุปสรรค เพราะว่าการเร่ง จากระบบไฟฟ้าเนี่ยอย่างที่บอกครับ torque หรือว่าแรงบิดมันมาตั้งแต่รอบศูนย์เนี่ยมันทำให้ขยับเคลื่อนได้ง่ายนะครับ อยากจะแซงอยากจะเปลี่ยน ช่องทางเดินรถ ทำได้ง่ายครับนะครับ กดคันเร่งไปเลย ผมถือว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งที่นั่งสบายมาก ขับก็สบายครับ ขนาดและน้ำหนักไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยครับสำหรับรถอย่างนี้ เป็นรถที่ทันสมัยมาก ต้องใช้เวลาอยู่กับมันนานๆครับ ถึงจะรีดจะเค้นทุกอย่างออกมาได้ครบถ้วน วันนี้ผมขับมันสั้นๆนี่ยังมีความรู้สึกว่าแม่ยังเหลืออีกเยอะที่ต้องเรียนรู้กับมันครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งสมาธิกับการขับมันก่อนนะครับ นี่คือรถยนต์ BMW i7 xDrive 60 M Sport First Edition นะครับ สนนราคาค่าตัวก็ 7,599,000 บาท ตัวนี้เป็นรถไฟฟ้าผมเรียกอย่างนั้นละกัน เป็นรถไฟฟ้าขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive เวลาการชาร์จเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นการชาร์จแบบ คือจริงๆ ในแคตตาล็อกเนี่ยเขามีหลายแบบ ผมเอาง่ายๆ เอาว่า ถ้าเป็น 3 เฟสนะครับ 11 กิโลวัตต์ เป็น wall box 230 โวลต์ 16 แอมป์ 3 เฟสเนี่ย ก็จะใช้เวลาชาร์จประมาณ 10 ชั่วโมงครึ่งเต็มนะครับ แต่ถ้าเป็นชาร์จแบบ DC 195 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ จาก 0 ถึง 80%เนี่ย ใช้เวลาเพียงแค่ 30 กว่านาที ตีซะว่าครึ่งชั่วโมง ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อมาหรือคุณจะไปขับของเพื่อนของใครก็ตาม ปรับอะไรให้มันเสร็จครับหน้าจอมันแพรวๆมากผมบอกได้เลย ปรับให้เสร็จแล้วค่อยออกรถอย่าขับไปเล่นไปครับสมาธิเสียหมด ผมเองนี่ขับเกร็งจนแทบจะเป็นมือใหม่หัดขับจะเรียกว่าเหงื่อออกมือก็ว่าได้นะครับจะขับรถสมัยนี้ให้สนุกเนี่ยเรียนรู้กับมัน แล้วก็ใช้ให้คล่องแคล่วแล้วก็ใช้บรรดาฟีเจอร์บรรดาฟังก์ชันทั้งหลายที่จำเป็นต้องใช้ปรับเสร็จแล้วค่อยออกตัวจะขับได้สนุกและปลอดภัยครับ